อ่ามีคนถามมาว่าถ้าอยากเป็นเคสให้กับนักศึกษาทันตแพทย์อะค่ะจะใช้เวลานานเท่าไหร่ คือส่วนใหญ่นะคะ เวลาที่เราเป็นเคสให้นักศึกษาเนี่ย อาจารย์เขาจะอนุญาตให้แบบทำแบบ complete treatment complete treatment คืออะไร คือไม่ใช่ว่าคนไข้อยากจะอุดฟันแล้วเดินมาบอกว่า วันนี้จะอุดฟันค่ะ อย่างเงี้ยอุดฟันอย่างเดียวส่วนใหญ่อะเขาก็จะไม่ค่อยรับอันนี้ก็แล้วแต่บางที่นะคะ บางที่ก็จะแบบอา one visit ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยจะต้องมีเคส complete treatment ก็คือจะต้องตรวจช่องปากทั้งหมดนะคะ แล้วด้วยความที่นักศึกษาเนี่ยเป็นนักศึกษามือใหม่ ก็แล้วแต่คนเลยนะคะว่าจะใช้เวลาการตรวจหนึ่งคาบหนึ่งคาบก็คือสามชั่วโมง ก็อาจจะใช้เวลาตรวจหนึ่งคาบสองคาบหรือสามคาบ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่หนึ่งถึงสองคาบประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันจะต้องมีเอ็กซเรย์อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้ว นักศึกษาเนี่ยเขาก็จะต้องส่งเขียนแผนการรักษาส่งอาจารย์ ก็ช่วงเนี้ยก็อาจจะต้องรอ รอไปก่อน <laughs> รอจนกว่านักศึกษาเนี่ย จะเคลียร์แผนคุยแผนการรักษากับอาจารย์เสร็จนะคะ อืม อ่ะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ ถ้าสมมติว่ามีขูดต้องขูดหินปูนนะคะ คือการขูดหินปูนการนักศึกษาเนี่ย มันจะไม่ใช่มาถึงแล้วก็ขูดขูดเลย ก็คือจะต้องมีการย้อมคราบจุลินทรีย์นะคะ เพื่อชี้ให้คนไข้เห็นว่าคนไข้มีการแปรงฟันตรงไหนที่ไม่สะอาดนะคะ ย้อมคราบจุลินทรีย์เสร็จนักศึกษานะคะ ก็จะต้องถอสอนคนไข้แปรงฟัน อ่ะ ก็ใช้เวลาผ่านไปแล้วประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงในคาบนั้นนะคะ เราต้องทำอย่างนี้ทุกคาบนะคะ อืม แต่จริงๆอ่ะมันดีมากเลยนะ คือหลายคนอ่ะแปรงฟันไม่เป็นอ่ะจะแปรงฟันเป็นก็คือตอนนี้เลย อ่ะ สอนใช้ อ่ะ สอนแปรงฟัน สอนใช้ไหมขัดฟันนะคะ แล้วก็ไปขูด ขูดคนไข้ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้ขูดมือ ขูดมือคือ hand scale อะค่ะ คือจะไม่ใช่เครื่องอย่างเดียวอะ แต่เดี๋ยวนี้บางที่ก็คืออนุโลมว่าขูดเครื่องด้วยร่วมกับมือด้วยอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาถ้าหินปูนน้อยเนี่ย ก็อาจจะ เอ่อ คาบหนึ่งอะค่ะ คาบหนึ่งอาจจะได้ครึ่งปากบนหรือว่าหนึ่งส่วนสี่ของปากนะคะ หรือว่าได้แค่หนึ่ง sextant ก็คือหนึ่งในหกนะคะ ก็คืออันนี้คือคาบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหินปูนน้อยก็อาจจะใช้เวลา สี่ถึงหก คาบ คาบหนึ่งสามชั่วโมงใช่ไหมอ่ะ อันนี้คือขูดเสร็จนะคะ ขูดเสร็จแล้วก็จะเว้นระยะ ให้คนไข้ก็คือ สองถึงสี่ สัปดาห์นะคะ เพื่อนัดกลับมา rescale ก็คือขูดซ้ำ ตอน rescale เนี่ย ถ้าคนไข้ไม่ได้หินปูนเยอะนะคะ ก็ใช้ แค่หนึ่งคาบหรือสองคาบเท่านั้นนะคะ อืม ค่ะ พอ rescale เสร็จก็จะเว้นระยะไปที่ ประมาณสี่สัปดาห์นะคะ อืม หรือบางที่ก็อาจจะอนุโลมสองสัปดาห์ แต่ว่าจริงๆควรจะเป็นสี่สัปดาห์เพื่อให้เหงือกมันฟื้นสภาพอะค่ะ แล้วก็มาดูมาย้อมคราบจุลินทรีย์อีกว่าคนไข้สามารถ control แปรงฟันจน control คราบจุลินทรีย์ได้ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ถ้าผ่านแล้วก็เหงือกดีไม่บวมไม่แดงนะคะ ก็คือจบเคส เคสนั้นก็คือจบนะคะ อาจจะนัดมา recall หกเดือนหนึ่งปี แต่คือนักศึกษาจบเคสนั้นไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าคนไข้ ไม่แปรงฟันคือหลักๆของการเกิดเหงือกอักเสบเนี่ยมันคือการที่ ก็คือคนไข้จะต้องดูแลตัวเองนะคะ ก็คืออ่าถ้าคนไข้แปรงฟันไม่สะอาดไม่ใช้แมสขัดฟัน recheck ย้อมคราบจุลินทรีย์มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นักศึกษาไม่ผ่าน ไม่ผ่านเสร็จอ่ะก็ต้อง ก็ต้องเว้นไปอีกสี่สัปดาห์นะคะ แล้วก็ นัดกลับมา recheck ใหม่ ถ้าไม่ผ่านอีกก็เว้นไปที่สี่สัปดาห์นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะผ่านเพราะคนไข้จะเริ่มเครียดแล้วนักศึกษาก็จะแบบ โอ๊ยหนูจะไม่ผ่านอยู่แล้วช่วยแปรงฟันได้ไหมคือถ้าจับแปรงให้ได้ก็คือแปรงให้เลย ถึงบอกว่าควรเอาคนที่รักเราหรือว่าผู้ปกครองเรามา อันนี้แค่ขูดหินปูนนะคะ อ่ะอยากรู้งานอย่างอื่นเนี่ย คอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง